วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันหยุดในประเทศไทยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัน นวมินทรมหาราช หรือว่าเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจารึกในใจของคนไทยตลอดนิรันดร์นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับ ซึ่งเรายังจดจำกันด้วยความกตัญญูรู้คุณ นะครับ บรรดา คุณพ่อเขตห้าที่ไปเข้าเงียบที่ชะอำ ก็กลับมาจากการอธิษฐานภาวนาจากการเข้าเงียบโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ได้คิดถึงพี่น้อง ตามที่ได้สัญญาเอาไว้ให้นะครับว่า พ่อไปเข้าเงียบแล้วก็จะคิดถึงในคำภาวนา อย่างไรก็ตามในเช้าวันนี้เราได้ มาร่วมจิตร่วมใจกันถวายบูชาขอบคุณ พระเจ้านะครับ แม้ว่าเป็นวันหยุด แต่ทว่าเรานมัสการพระเจ้าในเช้านี้ก่อน แล้วเราก็ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าจากประกาศกโยเอล ซึ่ง ท่านเป็นประกาศกเล็กก็จริง แต่ว่าเขียนเนื้อหาสาระ ที่มีความ สำคัญมากเพียงสามบทสั้นๆนะครับ จุดประสงค์ในการ ที่พระคัมภีร์เล่มนี้ที่เตือนสติเราก็คือเตือนชาวยูดาห์เรื่องการพิพากษาของพระเจ้าที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะความบาปของพวกเขา เพื่อกระตุ้นพวกเขาให้กลับมาหาพระเจ้าก็แน่นอนประกาศกโยเอลนั้นเขียนให้ชาวยูดาห์ในอาณาจักรใต้ของอิสราเอล และประชากรของพระเจ้าทุกหนทุกแห่งนะครับ ก็คงจะเขียนอยู่ในปีประมาณแปดร้อยกว่าๆก่อนที่พระเยซูคริสต์จะบังเกิด เบื้องหลังในการเขียนนั้นก็คือประชนประชาชนชาวยูดาห์ หรืออ ที่ ภาคอาณาจักรภาคใต้ที่เยรูซาเล็มนั้นมีความรุ่งเรืองและมั่งคั่งมาก เมื่อเวลาเขามีความรุ่งเรืองเขามั่งคั่ง พวกเขาก็มองข้ามพระเจ้าไป แล้วก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เป็นคนที่กราบไหว้รูปเคารพ ละทิ้งพระเจ้าของตัวเอง และกระทำบาปมากมายทีเดียว โยเอลจึงเตือนใจพวกเขา การดำเนินชีวิตเช่นนี้จะนำไปสู่การพิพากษาของพระเจ้า ที่จะนำมาถึงพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ นี่เป็นสาระสำคัญที่ โยเอลได้ ทำนายเอาไว้นะครับ ในหัวใจที่หนังสือพระคัมภีร์เล่มนี้ก็คือ พระเจ้าได้ประกาศว่าบัดนี้ จงกลับมาหาเราอย่างสุดดวงใจ นั่นคือกลับมาหาพระเจ้านะครับ และให้จำศีลอดอาหาร ให้ร้องไห้คร่ำครวญ และให้ฉีกใจไม่ใช่ฉีกเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับ ต้องเรียกว่า ถ่อมใจเป็นทุกข์เสียใจกลับมาหาพระเจ้า เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน เปี่ยมด้วยพระพร เปี่ยมด้วยความเมตตาเอ็นดูสงสาร ทรงกริ้วช้าและเปี่ยมด้วยความรักมั่นคง และทรงอดพระทัยไม่ให้ลงโทษ นี่แหละครับคือคือเป็นสาระที่ โยเอลอยากจะบอกพวกเราในวันนี้ด้วย โยเอลได้ชี้จุดสำคัญนะครับ เพราะว่าบอกว่าวันแห่งพระเจ้ากำลังจะมาถึง นี่เป็นข้อความที่เน้นย้ำตลอดเวลาว่าวันของพระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือการพิพากษานั่นแหละ นะครับ พระเจ้าจะพิพากษาทุกคน ทั้งคนอธรรม คนที่ไม่เชื่อฟังพระองค์ พระองค์ก็จะทรงพิพากษาทุกเรื่อง และทำให้สิ่งต่างๆนั้น กลายเป็น สิ่งที่คดเคี้ยว กลายเป็นสิ่งที่ ตรงเที่ยงตรงนะครับ เพราะว่าพระองค์นั้นทรงยุติธรรม พระองค์นั้น ได้แสดงความเมตตาต่อชาวเราอย่างมากมายแล้วนะครับ ด้วยความจริงเรารู้เรื่องราวของประกาศกโยเอล นี่น้อยมาก เรารู้เพียงแต่ว่าท่านเป็นผู้เผยวจนะ และเป็น ผู้หนึ่งที่ เคารพน่าเคารพนับถือมาก ท่านอาศัยอยู่ที่เยรูซาเล็มนะนะครับ เพราะว่าเป็น บุคคลที่ท่านเทศสอนก็คือชาวยูดาห์และประชากรอาณาจักรภาคใต้ อย่างไรก็ตามนะครับ โยเอลนั้นเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา และใช้ถ้อยคำที่เป็นไปด้วยอำนาจ แม้ว่าการเขียนของท่านจะเป็นเรื่อง ธรรมธรรมะสั้นๆ หรือว่า พระคัมภีร์สั้นๆธรรมดา แต่ข้อความในพระคัมภีร์ตอนนี้ เป็นการที่พยากรณ์ แล้วก็เป็นคำตักเตือนที่เฉียบขาดมากนะครับ อย่างไรก็ตามท่านก็ให้กำลังใจนะครับ ชีวิตนั้นจะต้องเป็นไปด้วยความหวัง เพราะพระเจ้านั้นได้ทรง พระผู้สร้างได้ทรง ฤทธานุภาพทีเดียวที่จะพิพากษาด้วยความเมตตา เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา และประสงค์ที่จะอวยพรกับทุกคนที่วางใจในพระองค์ ฉะนั้นโยเอลจึงบรรยายถึงภัยพิบัติต่างๆ เราจะเห็นที่จะเกิดนี่เป็นการชิมลางนะครับ ที่มีตั๊กแตนฝูงใหญ่ทีเดียวมาปกคลุมทั่วผืนแผ่นดิน และกลืนกินพืชผลทั้งหมด อันนี้เป็นความหายนะที่เกิดขึ้น เป็นการที่เรียกว่าเริ่มต้นเท่านั้นเองในการพิพากษา เพราะว่า โยเอลได้บอกว่าวันของพระเจ้ากำลังมาถึง และด้วยเหตุนี้แหละ โยเอลจึงขอร้องให้ประชาชนเลิกทำบาป และหันกลับมาหาพระเจ้า เป็นคำยืนยันว่า พระหรรษทานพระพรของพระเจ้านั้นมีต่อทุกคนที่ผู้ที่ฟังถ้อยคำของพระองค์นะครับนี่สิ่งที่ เน้นซ้ำไปซ้ำมา ทุกคนที่ออกพระนามพระเจ้าและวางใจในพระองค์ก็จะได้รับความรอดแน่นอน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นเรื่องราวที่อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ขัดแย้งกันอันนี้เราต้องฝากไว้ในพระเมตตาของพระเจ้าจริงๆเพราะเราไม่อยากจะให้วันของพระเจ้าได้มาถึงเรานะครับเพราะว่าเป็น เครื่องหมายแห่งกาลเวลาซึ่งมนุษย์ได้ห่างเหินห่างเหินไปจากพระเจ้าอย่างมากและไม่ได้เชื่อในพระเมตตาของพระองค์ไม่ได้เชื่อในฤทธิอำนาจของพระองค์ วันนี้ในบูชาขอบคุณพ่อจึงได้ถวายบูชาขอบคุณมากเป็นพิเศษสำหรับสันติภาพในโลกสำหรับความยุติธรรมที่พระเจ้าประทานให้กับประชากรของพระองค์นะครับวันนี้แม้ว่าเป็นวันหยุดแต่ว่าเราอย่าลืมที่จะสวดภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้วันที่สิบสามเราสวดสายประคำ แด่แม่พระเดือนตุลาคมด้วยนะครับและวันนี้พระเยซูคริสต์ก็ได้ ปะทะคารมกับพวกที่เป็นฝ่ายตรงข้ามศัตรูเพราะพระองค์ได้ขับไล่ปีศาจในนามของพระเจ้าแต่พวกนั้นก็กลับมาหาว่าพวกนั้นพระองค์ได้ใช้อำนาจของปีศาจพระองค์ก็เลยบอกว่าถ้าปีศาจขัดแย้งกันอาณาจักรมันก็พังทลายแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เรา ต้องเชื่อว่า พระเจ้านั้นทรงฤทธิ์ทรงอำนาจยิ่งใหญ่และการที่พระเยซูคริสต์นั้นได้มายืนยันกับเราว่าซาตานมันจะต้องพ่ายแพ้ไป จนได้เพราะว่าจากพระหัตถ์ของพระองค์ฉะนั้นวันนี้เราต้องวอนขอ พลังจากพระจิตเจ้าที่จะมารักษาชาวเราที่จะมาขับไล่ มารร้ายออกไปจากตัวเรานะครับเพราะว่าทุกอย่างถ้าอยู่ใน พระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วซาตานจะต้องพ่ายแพ้ต่อเราอย่างแน่นอน วันนี้เองพระองค์ก็ยังเตือนสติเราว่า เรานั้นต้องกลับใจเราต้องล้างดวงจิตดวงวิญญาณของเราให้สะอาดและเราต้องหมั่นทำความดีงามในชีวิตเพราะว่าถ้าเราทำร่างกายของเราสะอาดสะอ้าน ถ้าเราไม่ได้ทำความดีเสริมประกอบเข้าไปเดี๋ยวปีศาจมันก็จะเข้ามาสิงเราแล้วยิ่งยิ่งหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกฉะนั้นอย่าเปิดโอกาสให้ซาตานเข้ามาทำร้ายดวงจิตดวงวิญญาณเรานะครับเพราะว่าองค์พระจิตเจ้านั้นจะเป็นผู้ชำระ ขับไล่ซาตานออกไปจากชีวิตเราให้สะอาดหมดจด ฉะนั้นเราต้องปกป้องตัวเราเองเราต้องหมั่นทำความดีเพื่อที่จะไม่ให้โอกาสซาตานมันมาล่อลวงเรา ถ้าเกิดเรา ชะล่าใจนะครับ แม้ว่าหลายครั้งเราไปแก้บาปแล้ว เราก็ยังชะล่าใจ เราไม่ได้ทำคุณงามความดีไม่ได้สวดภาวนาเราละเลย หลังจากนั้นแหละ ถ้าปีศาจมันจะกลับเข้ามา มันจะมาถล่มทลายแบบกองทัพมันจะพาพรรคพวกของมันมาทำร้ายเราหนักกว่าเดิมอีกนะครับ วันนี้เรามั่นใจในพระคุณของพระจิตที่จะมาทำให้ดวงวิญญาณของเราสะอาดบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอพระเจ้าได้ประทานกำลังให้กับเราวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาอีกหลายท่านนะครับ และโดยเฉพาะในวันพิธีปลงศพของคุณเปาโลสมนึกนะครับ พ่อก็คิดถึงเป็นพิเศษ วิญญาณในไฟชำระ วิญญาณไม่มีใครคิดถึง พ่อคิดถึงมากเป็นพิเศษนะครับ พ่อไม่ลืมคนเจ็บคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาล คนหนุ่มสาว คนเฒ่าชรา ทุกคนก็อยู่ในคำภาวนาของพ่อเสมอนะครับ วันนี้ก็ภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วย คือวันที่ สิบสาม ตุลาคม และผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกๆคน ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรอันอุดมสมบูรณ์ให้กับพี่น้องมีพลังอีกครั้งหนึ่งในชีวิต ขอพระเจ้าประทานพร อาเมน